นึกอะไรไม่ออกแล้วครับสะกดจิตนะครับเวลาสาธิตนะครับครับหลับง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นการเรียกร้องที่ง่ายที่สุด
เดี๋ยวกูโดนแล้วกูนอนพอดี
ง่วงแล้วง่วงแล้วทีนี้นะครับลองดูนะครับสมมุติว่า trigger ของผมคือการจับ นะครับเพราะมันจะเลิกตรงนี้พอจับปุ๊บหน้าที่ของคุณคือสงบลงแล้วก็หลับ นะครับปล่อยตัวให้หลับลงไปนะครับให้หลับลงไปโอเคนะง่ายมากนะครับเราจะต้องทำอย่างเงี้ยซ้ำๆหลายๆรอบเป็นการเขาเรียกว่าฝัง anchoring ให้เขาชินโอเคหายใจลึกๆหายใจช้าๆให้มีความรู้สึกสบายนะทีนี้เราพอจับ trigger ปั๊บ คุณหลับตาลง แล้วปล่อยตัวเองให้หลับ หลับลึกๆหลับสบาย หลับทิ้งลงไปอย่างมีความสุขให้กล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกายของคุณผ่อนคลาย นะครับคลายตัวออกปล่อยให้ตัวเองหลับดิ่งลึกลงไป ดิ่งลึกลงไปดิ่งลึกลงไปโดยคุณปล่อยตัวนะครับปล่อยตัวให้หลับลงไป หลับลงไปด้วยความสบายทิ้งตัวลงไปนะครับทิ้งลงไป ทิ้งลงไปด้วยความสบายปล่อยตัวให้หลับลงไปหลับลงไปหลับลึกๆหลับสบายหลับอย่างมีความสุขนอนหลับลึกลงไป ดิ่งลึกลงไปดิ่งลึกลงไปให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลาย หลับหลับสบายหลับอย่างมีความสุข เนื่องจากมันเป็นการทำ anchoring เพราะฉะนั้น โอเคผมจะนับ3 2 1นะครับให้คุณตื่นขึ้นมานะครับผม3 2 1ลืมตาตื่นขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจช้าๆนี่คือการหลับครั้งที่1อย่าลืมนะครับการจับไหล่เป็นสัญญาณให้คุณหลับลงนะครับเป็นสัญญาณเพราะฉะนั้นคุณหลับลงไปนะครับหลับลงหลับลึกๆหลับสบาย หลับอย่างมีความสุขนะครับปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของคุณผ่อนคลายปล่อยให้ตัวของคุณหลับลึกลงไปทิ้งดิ่งลึกลงไป ลึกลงไปลึกลงไปกล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกายของคุณผ่อนคลาย ผ่อนคลายและสงบให้คุณหลับลึกๆหลับสบายหลับอย่างมีความสุข กล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกายของคุณผ่อนคลายลง ผ่อนคลายลงทำให้คุณนอนหลับดิ่งลึกลงไปดิ่งลึกลงไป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  ในที่สุดคุณก็หลับพักผ่อนหลับลึกๆหลับสบายหลับอย่างมีความสุข ดีมากครับ ต่อไปนี้ผมจะนับ3ถึง1อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปลุกให้คุณตื่นขึ้นนะครับ3 2 1ตื่นขึ้นครับตื่นขึ้นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆให้กล้ามเนื้อทุกส่วนคุณผ่อนคลายโอเคไหมครับโอเคหลับต่อไปครับหลับลึกๆหลับสบายหลับอย่างมีความสุขให้กล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกายคุณ ผ่อนคลายลง ผ่อนคลายลงให้คุณหลับดิ่งลึกลงไป ดิ่งลึกลงไปดิ่งลึกลงไปให้กล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกาย